วันนี้จะพามาส่องคอนโด low-rise ทำเลดีอยู่ในซอยหัวหิน 102 เป็นสไตล์คอนโดที่ใครหลายคนชื่นชอบมาก เพราะจำนวนชั้นไม่เยอะ ส่วนกลางครบ มีความปลอดภัยสูง และที่นี่คือโครงการ My Style หัวหินค่ะ ใครอยากซื้อคอนโดแต่ขี้เกียจเสียเวลาเลือกของตกแต่ง อย่าปล่อยให้ห้องนี้หลุดมือไปเด็ดขาด เพราะ My Style มียูนิตสวยแต่งครบไว้รอคุณอยู่แล้ว แค่จองจ่ายจบก็ลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย สำหรับห้องนี้จะเป็น 1 ห้องนอน 33.43 ตารางเมตร แต่ถ้าใครอยากได้พื้นที่กว้างกว่านี้ ก็มีขนาดใหญ่ถึง 40 ตารางเมตร หรือจะ upsize เป็น 1 ห้องนอน plus หรือ 2 ห้องนอนก็มีให้เลือกนะคะ ภายในห้องถูกออกแบบมาอย่างลงตัว แบ่งสัดส่วนชัดเจน ฟังก์ชันพร้อมใช้งาน เหมาะทั้งอยู่อาศัยเอง หรือจะซื้อไว้ลงทุนปล่อยเช่าก็ work สุดๆ เพราะที่นี่มีทีมงานมืออาชีพคอยดูแลเรื่องการปล่อยเช่าให้แบบครบวงจร เรียกได้ว่ารอรับกำไรแบบสบายใจ ไม่ต้องจัดการอะไรเองเลยค่ะ จริงๆ โครงการนี้ก็มีจุดเด่นในเรื่องของทำเล อยู่ใจกลางเมืองแต่ไม่วุ่นวาย เดินทางง่าย สิ่งอำนวยความสะดวกครบ จากคอนโดไปทะเลแค่ประมาณ 5 นาทีเองค่ะ จองง่ายอยู่สบายไม่ต้องคิดเยอะ นัดเข้ามาชมห้องจริงได้เลย